กระทรวงพาณิชย์จัดงานธงฟ้าฟื้นฟูเศรษฐกิจจังหวัดนครพนม นำสินค้าจากผู้ผลิต กลุ่มเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน เครือข่ายธุรกิจ และผู้ประกอบการรายเล็ก รายย่อย SME รวม 10 หมวดสินค้ากว่า 500 รายการ ลดสูงสุด 60% เผยมีสินค้าไฮไลท์ ทั้งไข่ไก่ น้ำตาล น้ำมันปาล์ม ข้าวหอมมะลิ ส้มและหอมแดง จำหน่ายทุกวัน โดยมีนางมนพรเจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนายวรวงศ์ รามางกูล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพาณิชย์ ทั้งนี้กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล โดยนายพิชัย นริพพันธ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ที่ให้ความสำคัญกับการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส และมุ่งเน้นให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ จึงได้จัดงานธงฟ้าฟื้นฟูเศรษฐกิจจังหวัดนครพนม ณ หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านแพง ตำบลบ้านแพง อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ผลิต กลุ่มเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน เครือข่ายธุรกิจ และผู้ประกอบการรายกลางและรายย่อย SME รวมทั้งผู้ประกอบการจังหวัดนครพนม และจังหวัดใกล้เคียงในกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นำสินค้าอุปโภคบริโภคกว่า 500 รายการ ลดสูงสุด 60% มาจำหน่ายให้พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมและใกล้เคียง อาทิอาหารสด อาหารแปรรูป ซอสปรุงรส สินค้าชำระร่างกาย ผลิตภัณฑ์ซักล้าง ของใช้ประจำวัน เครื่องแต่งกาย เครื่องครัว และสินค้าชุมชน รวมถึงสินค้าไฮไลท์ที่เป็นที่นิยมของผู้บริโภคในราคาพิเศษ ประกอบด้วยไข่ไก่เบอร์คละแผงละ 95 บาท น้ำตาลทรายกิโลกรัมละ 23 บาท น้ำมันพืชปาล์มขวดละ 49 บาท ข้าวหอมมะลิ 5 กิโลกรัม ถุงละ 140 บาท นอกจากนั้นยังมีผลผลิตการเกษตรเชื่อมโยงจากแหล่งผลิต อาทิส้มสายน้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ และหอมแดงจากจังหวัดศรีสะเกษ ที่ผ่านมากระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส โดยกระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการจัดงานธงฟ้าราคาประหยัด ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งในการช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน และยังเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้แก่ผู้ประกอบการ ผู้ผลิตรายกลางและรายย่อย SME กลุ่มเกษตรกร และวิสาหกิจชุมชน ทำให้ประชาชนมีทางเลือกในการจับจ่ายใช้สอย ผู้ประกอบการมีช่องทางในการจำหน่ายสินค้า พัฒนาศักยภาพการผลิตสินค้าเกษตร และการส่งออกสินค้าเกษตรไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เป็นการส่งเสริมสนับสนุนสินค้าอัตลักษณ์ท้องถิ่น เพื่อกระตุ้นและสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบเศรษฐกิจฐานรากของประเทศด้วย